สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับภูอีกแล้วนะครับกับช่อง Aroi Journey วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาอ่านหนังสือไม่ใช่นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาชิมอาหารนะครับในบรรยากาศของ ห้องหนังสือนะครับจะถูกใจท่านผู้ชมที่ชอบอ่านหนังสือนะครับอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันนะครับ ครับวันนี้ภูพามานะครับอาจจะเห็นด้านหลังนะครับเป็นสมุดเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ได้พามาที่หอสมุดที่ไหนนะครับพามาที่ My Cafe the Library นะครับซึ่งเป็นร้านอาหารนะครับที่มีบรรยากาศเป็นห้องสมุดนะครับมีหนังสือเต็มมากมายเลยนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับพี่ช่อนะครับ บอกเล่าความเป็นมานิดหนึ่งครับว่า ร้าน My Cafe the Library เนี่ยมีความเป็นมายังไงครับ
ก็ที่จริงเราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือและมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เรียนแล้วว่าอยากจะมีห้องสมุดเป็นของตัวเองทีนี้ก็มีความคิดว่าถ้าเรามี
ครับ
ร้านอาหารสักร้านน่ะเราจะ เอาสมุดเอาหนังสือเข้ามา นั่งอ่านด้วยนั่งทานอาหารด้วยแล้วก็จิบกาแฟไปด้วย
ครับ
กินดื่มอ่านในร้านเดียวกันเป็นอยากได้สโลแกนนี้มากก็เลยแบบ ก่อตั้งร้านนี้ขึ้นมา
จุดเด่นของร้านเราก็คือแปลว่ากินดื่มอ่านอยู่ในที่เดียวกัน
ใช
นะค่รับแล้วลูกค้าเป็นลูกค้ากลุ่มไหนอะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น Freelance นะคะ แล้วก็นักศึกษา
อ๋อ ครับ
นะคะวัยทำงานวัยเพิ่งเริ่มทำงานอย่างเงี้ย
สามารถมานั่งทำงานที่นี่ได้จนถึงกี่โมงครับ
ได้หมดค่ะคือจะเรียนอย่างนี้ก็คือว่าตอนสมัยก่อนโควิดเนี่ยร้านเราเปิด24ชั่วโมงพอโควิดปุ๊บนี่กำลังปรับตัวตอนนี้ก็คือเปิด11โมงปิดตี 2ก่อนในอนาคตอันใกล้นี่แหละก็จะเป็น24ชั่วโมงเหมือนเดิม
แล้วหนังสือเดี๋ยวผมย้อนกลับมาหนังสือนิดหนึ่งดีติดใจเรื่องหนังสือว่าหนังสือที่เอามาลงในร้านเนี่ยคุณช่อคัดเลือกหนังสืออะไรไหมครับว่าจะต้องเป็นหนังสือประเภทไหนหรือว่า
ค่ะ เดิมทีนี่ของเราจะแบ่งเป็นแบบ3หลัก3ประเภทใหญ่ๆก็คือหนังสือเก่าหายากนะคะก็คือ
อืม
จำหน่ายคือขายนั่นแหละแล้วก็ เป็นบริการซ่อมหนังสือทำความสะอาดหนังสือ
อ๋อ
แล้วก็มีบริจาคหนังสือ ค่ะ
อ๋อทีนี้กลับมาที่อาหารที่เรามีนะครับมีเมนูไหนไหมครับที่เป็นเมนูพิเศษที่เวลาใครต่อใครมาที่ร้านเนี่ยจะต้องทานเมนูเนี้ยนะครับมาร้านนี้ต้องทานเมนูนี้แน่ๆเลย
มีค่ะ ก็ข้าวไข่ข้นต้มยำกุ้งนะคะ
อืม อืมครับ
ตัวนี้เนี่ยใครมาไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึง My Cafe The Library ค่ะ
ทำไมต้องเป็นข้าวไข่ข้นกับต้มยำกุ้งมันเป็นอาหารฟิวชั่นนะความจริงไข่ข้นเป็นอาหารของทางฝรั่ง
ค่ะ
ของทางยุโรป ต้มยำกุ้งเป็นอาหารทางไทยทำไมถึง match ไข่ข้นกับต้มยำกุ้งมีเหตุผลหรือเปล่าครับ
มีค่ะ ที่ต้องเป็นไข่ข้นก็คือ เราสังเกตพฤติกรรมลูกค้า
ครับ
พอลูกค้ามาเนี่ย คนไทยส่วนใหญ่อะจะมองว่าไข่อะเป็นอะไรที่ basic ทานที่ไหนก็ได้ยังไงก็ได้แต่ที่จริงแล้ว
อา
คำว่า basic เนี่ยคือเขาเรียกอะไรนะ อาหารสิ้นคิดอะ
ครับ
อะไรก็ไข่อะไรก็ไข่ แต่ทุกคนก็ต้องสั่ง แต่ถ้ามันเป็นไข่เจียวมันก็ไม่
เนาะไม่บางทีถ้าโป้งคิดว่าบางทีแล้วเราคิดถึงไข่ดาวเงี้ยคิดถึงไข่เจียวเออแต่
มันธรรมดา ค่ะ
มันแปลกว่า พี่ชอบคิดถึงไข่ข้นซึ่งแบบ มันแปลกดี
มันต้องไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่า
ใช่ครับ
เราไม่ใช่แบบว่าเรา นอกจากต้มยำกุ้งจะเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบว่าคู่คนไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วแต่เราควรจะมีอะไรให้คนสมัยใหม่บ้าง
ครับ
และคน
อืม
โบราณก็ทานได้นั่นคือไข่ข้น
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นตัวไข่เนี่ยคือชอบ ศึกษา เพราะเป็นคนชอบอ่านหนังสือไข่มันจะมีสารเซเลเนียมนะคะ
อา ครับ อื
เสริมให้กับกลุ่มที่วัยทำงานเด็กเด็กนักศึกษา
ม
เป็นโปรตีนเป็นเซเลเนียมให้แบบสมอง bright นะคะทานแล้วจะดีต่อสุขภาพ
ครับ
นอกจากเราแบบว่าอยากให้อร่อยแล้วสุขภาพก็ต้องมาด้วย ก็เลยเสริมไข่ข้นเข้าไป ก็จะใส่ลงให้ใส่เครื่องปรุงลงให้แบบว่าถูกใจเด็กสมัยใหม่ ก็คือจะมีเนยมีชีสลงไปบ้าง
อามีชี
แต่คนสมัยเก่าก็ไม่ใช่ว่าจะทานไม่ได้ เฮ้ยมันแปลกอร่อยดีอะไรประมาณนี้
ครับ แล้วอย่างอื่นครับเครื่องดื่มอย่างอื่นยังมีอะไรที่เป็นที่นิยมไหมครับ
ตอนนี้อะค่ะ ตอนนี้คือที่นิยมมากตอนนี้คือเป็นชา ชาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะคู่กับร้านกาแฟอยู่แล้ว แต่ของเราเนี่ยคือเราอยากได้ชาที่มันเป็นชาโบราณเป็นของไทยเลย
ครับ
แต่ไม่ใช่ชาจ๋านะ อะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบสมุนไพรมารวมกันหลายๆอย่าง
อืม ครับ
ค่ะ ชอบก็มีเครื่องดื่มชา
อ๋อ
เป็น signature ของร้านเลย
วันนี้ตื่นเต้นมากนะครับพี่ช่อได้พามาพบกับเมนูที่มีความอร่อยมีความฟิวชั่นระหว่างของไทยกับของฝรั่งนะครับและยังได้ประโยชน์จากไข่อีกนะครับซึ่งวันนี้นะครับภูได้มีประวัตินะครับของไข่มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับเป็นประวัติของไข่คนนะครับในฝรั่งนะครับซึ่งเขาเรียกว่า Scrambled egg นะครับซึ่งมีความคล้ายคลึงกับไข่ข้นของทางร้านนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าประวัติศาสตร์ของไข่คนนั้นเป็นยังไงครับ หลายคนก็จะคิดว่านะครับไก่หรือไข่อะไรจะเกิดก่อนกันภูก็ไม่สามารถตอบท่านผู้ชมได้นะครับว่าไก่หรือไข่อะไรเกิดก่อนกันแต่มีหลักฐานสำคัญนะครับที่แสดงว่า มนุษย์รู้จักการใช้ไข่นะครับเป็นโปรตีนในการทำอาหารมาตั้งแต่สมัยยุคโรมันก่อนประวัติศาสตร์แล้วนะครับซึ่งชาวโรมันถือเป็นกลุ่มแรกๆที่ทำอาหารเช้าในลักษณะไข่คนนะครับซึ่งเป็นการทำอาหารโดยการนำไข่ไก่นะครับไปคนบนกระทะความร้อนต่ำนะครับแล้วก็ใส่ส่วนผสมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกลือเนยนะครับหรือว่าเบคอนผักชีสลงไปเพื่อเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังปิ้งในตอนเช้าครับ มาแล้วนะครับมัน ว้าว เดี๋ยวเราก็ก่อนที่จะกินนะครับก็ล้างมือก่อนนะช่วงนี้ ท่านผู้ชม จานนี้นะบอกให้กุ้งเยอะมากนะตัวใหญ่มากนะครับมีทั้งกุ้งทั้งซอสต้มยำเนี่ยเข้ากับไข่คนมากนะครับแต่ทีนี้เนี่ย นอกจากที่จะมีอาหารอร่อยๆอย่างนี้เนี่ย ยังมีชาที่มา pairing กันนะครับกับอาหารด้วยเดี๋ยวเราจะไปถามคุณช่อกันว่า ชาที่นำมา pairing เนี่ยเป็นชาอะไรกัน
เล่าให้ฟังก่อนว่าเราอะอยากได้ชาที่มัน match กับต้มยำกุ้งของเรามาก ก็ได้โหราชา โหราชาตัวนี้เราเลือกมาก็คือคนึงดารา
โอ้
ค่ะ
คนหนึ่งดาราเลยแบบ
ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างรสชาติ
มีเหมือนกลิ่น mixed berry มีเหมือนเป็นกลิ่นผลไม้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช
เวลาทานแล้วมันจะค่อนข้างตัดกับอะไรรสที่จัดๆแล้วก็ผ่อนคลายดี
่ ค่ะ นอกจาก mixed berry แล้วก็จะมีชาเมี่ยงนะคะ ชาป่า
ชาเมี่ยงชาป่า
หาดื่มได้ยากนะคะ แล้วก็มะม่วงมหาชนก
โอ้ ในแก้วเดียวเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอภูนะครับกลับไปจัดการข้าวไข่คนจานนี้ก่อนนะครับไปแล้วครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้เรามีโครงการดีๆนะครับร่วมบริจาคหนังสือกับร้าน My Cafe the Library รับไปเลยนะครับฟรี1แก้วนะครับโครงการดีๆแบบนี้ต้องบอกต่อนะครับอาทิตย์หน้าภูจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนนั้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับแล้วเราจะพาทุกท่านไปชิมอาหารอร่อยๆกันเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับบาย